โดเรมอนตอนแคตตาล็อกการพบเจอของโนบิตะ
เอาละเชิญเชิญทานได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ
เออ
เออ
เอออืม
งั้น จะทานแล้วนะ
อุ้ย
งับ <laughs> งำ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  อร่อย
อืม
อ่ะว่าแต่เรื่องที่อยากให้ฉันช่วยมันคือเรื่องอะไรเหรอ
อ่าคือว่าไอ้เรื่องนั้นนะนะ
หืม
รู้จักคาวาอิอินาโกะใช่ปะที่เรียนอยู่ห้องข้างๆอ่ะ
อ๋อรู้จักสิรู้จักคนที่ลือกันว่าสวยที่สุดในโรงเรียนไง
คือว่านะในอนาคตฉันน่ะ
ฮะ
ฉันอยากแต่งงานกับเขาอ่ะ
ฮะ
<laughs> ขำกิ้งเลยพูดมาได้ยังไงเร็วไปที่จะคิดเรื่องนั้น
เออใช่ยังเป็นเด็กประถมอยู่เลยพูดเรื่องแต่งงาน
นายเนี่ยไม่ได้เข้าใจอะไรซะเลย
<laughs>
ฮะ
คู่แข่งนะมันมีออกเยอะแยะไปนะ ถ้ารอไปตีสนิทตอนโตแล้วมันจะสายเกินไปต้องเริ่มลงมือซะตั้งแต่ตอนนี้นี่แหละดีที่สุด
โอ้โห
เฮ้ย แต่คราวก่อนนายก็บอกว่าชอบคุณซากุระเขาไม่ใช่เหรอ
คนนั้นน่ะฉันชอบที่สุด
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ปะล่ะ
แล้วไง เออ
จะไปยึดติดกับคนคนเดียวแล้วทำให้เสียโอกาสดีๆไปไม่ได้หรอกนะ
โอ้โหหล่อเลือกได้
ชีวิตคนเรามันก็ต้องใช้การวางแผนในระดับหนึ่งถึงจะอยู่ไปได้อะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะนะฉันอยากจะขอร้อง ฉันน่ะอยากให้พวกนายไปทำให้เขารู้ทีสิว่าฉันเป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนทั้งหล่อทั้งรวยอะ
เออกินเค้กไปแล้วงั้นก็ได้
อืม อืม
แม่นายนี่มันเพื่อน love เพื่อนตายจริงๆเยอะละเยอะเลยนะแอนนะ
โอ้ เฮ้ย เพิ่มความเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ
คิดมากเกินไปอยู่แล้วอะ
ไม่เลยเรื่องนี้มันจริงจังนะ
หืม
เราเองก็ต้องเริ่มจริงจังบ้างแล้ว
เฮ้ย เราเองก็ควรจะเริ่มเคลื่อนไหวบ้างเหรอ กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
อ่า ฮ่ามาได้ถูกจังหวะเลย
เออเฮ้ยฮะ
โดเรมอนฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องอะนะ
ฮะ เอ้ยจื๋ยฮะ
คือแบบนี้นะ
ฮะ
นั่นนะสินะ ฉันอยากรู้จักผู้หญิงที่ฉันจะได้เจอตอนอายุยี่สิบห้าทั้งหมดตอนนี้เลยอะ
โอ้ยเป็นคำขอที่พิลึกกึกกือดีนะ
ทำไมไม่มีเครื่องมือแบบนั้นเลยเหรอ
เออเออมัน มันก็มีอะนะ อ่ะอ่ะ เครื่องทำแคตตาล็อกแฟนสาว ในนี้นะจะมีรูปของสาวๆที่นายจะได้รู้จักในอนาคตพร้อมกับวันที่อยู่ครบถ้วนเลย
โอ้ยเหรอ
อ่ะแล้วจะเอาไปไหนอะเนี่ยฮะ
นี่มัน เป็นความลับนะ
จะอ่ะฮะ
ลับสุดยอดเลย
เหรอเอ้ย
เออจริงๆแล้วนะฉันตั้งใจว่าจะเพิ่มความเป็นไปได้ในการเลือกคู่แต่งงานของฉันสักหน่อยนึงน่ะ
อืม เออเอ้ยแต่ว่านายกับชิซุกะจังก็จ้า ก็นั่งทานไม่ชีไปดูแล้วนี่นะ
ก็ดูแล้วแต่ว่าอนาคตมันเปลี่ยนกันได้นี่นะ
อืม
ดังนั้นการเพิ่มความเป็นไปได้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่ควรทำแล้ว เอาแล้วนะ สุดท้ายแล้วจะมีสาวแบบไหนเข้ามาในชีวิตของฉัน อุ้ยตื่นเต้นที่สุดเลย เออ เฮ้ย อ๋อ <laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วเต็มไปหมดเลย ไหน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  เฮ้ย จำนวนก็มีเยอะอยู่แต่ไม่มีคุณภาพเลย โอ้ อ๋อ อ๋อ <laughs> สองคนนี่แหละที่ถูกสเปคฉันเลย
ขออนุญาตนะคะ
อุ้ย
อ้าวชิซุกะจัง
ก็รู้สึกผิดนะนะแต่ว่าฉันกำลังรีบอะ เพราะว่าตอนนี้ต้องรีบไปตีสนิทกับสองคนนี้เตรียมเอาไว้ก่อน เออบ้านของเด็กคนนี้เฮ้ยหลังนี้ไงโอ้โห ใหญ่โตชะมัด โอ้ยชอบ <laughs> คุณฮานากะซากิโกะในอนาคตจะได้ทำงานในบริษัทเดียวกันเหรอ อุ้ยมีเสน่ห์ที่ต่างจากชิซุกะด้วยเอ้ยดีจังเลยอะ
อ๋อ
อืมฉันเองก็ฟังอยู่ประจำแหละบิทโธเฟนเนี่ยชอบ
นี่มันของชัยคอฟสกี้
อ๋อใช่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 อะไรกี้กี้เนี่ยแหละ <laughs> ฉันชอบที่สุดเลย <laughs> เมื่อกี้นี่ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ไม่เอาน่านี่เป็นเพลงที่ทำให้จินตนาการถึงฤดูกาลต่างๆโอ้ตายจริงใครคะเนี่ย แล้วนี่คุณเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงกันน่ะ
เออ เออเออเปล่าเปล่าคือคือคือว่า
เอ้ยแถมยังใส่รองเท้าเข้ามาด้วย
โอ๊ยตายแล้ว <laughs> ว้ายลาก่อนนะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว ต่อไปต้องไปได้สวยแน่ๆ อืม สึกิตากะมารุโยะ จะได้เรียนห้องเดียวกันอยู่ตอนม.ปลายเหรอ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ชอบ อยู่ไหน
อืม นี่เธอ
ว้าย
เข้ามาทำอะไร
เปล่าเปล่าครับคือคือคือผมว่าผมผมผมคือ
อืม
มีอะไรคะคุณปู่
เออเออ
เอ๊ะนั่นคุณโนบิไม่ใช่เหรอ
ฮะนี่นี่รู้จักผมด้วยเหรอ
อืม ถึงจะอยู่คนละโรงเรียนแต่ก็เคยได้ยินชื่อเสียงอยู่นะ
ฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
ยาฮู
โยมารุโยเออเออเออคือเออมารุโย
คุณปู่คะอย่ามาขวางหนูเลย
หมายความว่ายังไงกันล่ะเนี่ย
ขอโทษนะที่คุณปู่เขาโวยวายถ้ายังไงนะไว้เราค่อยมาคุยกันทีหลังนะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ
จริงเหรอ งั้นสี่โมงมาเจอกันที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำนะ
อืมได้ ยาฮู แม่ อนาคตของฉันนี่มันช่างงดงามซะจริงๆหล่อสักอย่าง อะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมจะต้องซ่อนเนี่ยเห็นจะเป็นต้องซ่อนเลยนี่นะ เออ เอ้ยเอ้ยจะต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ ไง รอนานหรือเปล่า
อะตายจริงมาตรงเวลาเลย
เอ้ามันก็แน่อยู่แล้วล่ะ
อะไรกันแย่ที่สุด
เออ
เอ๊ะมาถึงแล้วเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
หรือว่าจะมาสายแน่ๆซะอีกอะ
ฉันจะมาสายได้ยังไงกันเล่า
ก็เธอโด่งดังมาเรื่องมาสายนี่นา
ลือกันว่าเป็นผู้ครองสถิติมาสายติดกันตั้งยี่สิบสองวันเลยนั้นเนี่ย
เออคือเรื่องนั้นคือฉันชอบมาสายก็จริงอะนะแต่มันไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
น่าผิดหวังจังเลยนะ
อ้าวเป็นงั้นปะ
เนาะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยไปได้ยินข่าวลือแบบนี้มาจากไหนกันล่ะเนี่ย
เจ้าของสถิติมาสายต่อเนื่องและกำลังจะทำลายสถิติการไปยืนนอกห้อง
ไม่ว่าจะสอบกี่ครั้งก็ได้ศูนย์คะแนนวิชาพละก็ได้ที่โหล่ตลอดกาลเลย
ไม่รู้ทิศทางจะอยู่ที่ไหนก็สะดุดล้มได้ทั้งนั้นเลย
เออมันก็คือ
เรื่องจริงหรือเปล่าช่วยเล่าให้พวกเราฟังทีสิ
นะ
นะช่วยรู้บอกหน่อยสิพวกเราอยากรู้จังเลยนะนะ
เออคือว่าลาก่อนนะไปละ
ล่ะ
เฮ้ย พวกนายจะมีเรื่องขอร้องช่วยทำให้ฉันมีข่าวลือดีๆหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
จะได้สนิทกับสาวๆหลายคนในอนาคตยังไงเล่า
อัง อืมคืองี้นะฉันว่านายขอมากเกินไปแล้วนะเนี่ยโนบิตะ
ใช่ลองคิดดูก่อนสิว่าตัวเองเป็นผู้ชายแบบไหนหน้าตาก็ไม่ได้เรื่องหัวก็ไม่ดีกีฬาก็ไม่เก่งและจะมีหน้าไปเลือกสาวได้อีกเหรอเนี่ย
อืม ใช่
ดุยโอ้โหเยอะจริงๆ
ถูกต้องที่สุดเลยและถึงแม้จะมีคนตาถั่วที่ยอมเป็นเจ้าสาวในอนาคตให้นายจริงๆแล้วล่ะก็ มันจะต้อง
นายน่ะจะต้องขอบคุณเขาไว้ให้เยอะๆเลยล่ะ
อืม แต่มันคงไม่มีหรอกมั้งนะ
นั่นน่ะสินะ
เฮ้
งั้นเหรอ นั่นน่ะสินะ
ไง
แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ ขอโทษด้วยนะชิซุกะ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองช่วยยกโทษให้ฉันด้วยฉันขอร้องจริงๆอะนะ
เอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรกันเหรอ
ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว